กริ๊งกริ๊งพัสดุของคุณมาแล้ว คุณสั่งของเมื่อวานจากประเทศอีกฟากของโลก แต่ใช้เวลาเพียงแค่วันครึ่งของก็มาถึงมือคุณแล้ว มันไม่เหมือนช่วงปี 1800 ที่จดหมายของคุณถูกส่งโดยม้า กระบวนการทั้งหมดในตอนนั้นอาจจะใช้เวลานานถึง 10 วัน และไม่ใช่ว่ามาจากทวีปอื่นด้วย คนที่อยู่ชายแดนเคยเป็นบริการไปรษณีย์ให้กับคุณ พวกเขาจะกระโดดขึ้นหลังม้าและขี่ไปที่ต่างๆ เมื่อพิจารณาดูดีๆ แต่ละพื้นที่นั้นอยู่ไกล และอาจจะเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร แต่พวกเขาก็ทำสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นอย่างน่าประหลาดใจ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเปลี่ยนไป แล้วเรามาถึงปี 1900 แล้ว ตอนนี้คุณเป็นนักบินอยู่ คุณกำลังเดินทางอยู่และมันเริ่มมืดแล้ว แต่คุณยังคงอยู่ในอากาศหลายพันกิโลเมตร บางทีอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องลงจอดเพราะคุณมองไม่เห็นอะไรเลย อีกอย่างเชื้อเพลิงเริ่มเหลือน้อยลงทุกที หากคุณต้องลงจอดฉุกเฉินในตอนนี้ สิ่งต่างๆอาจจะไม่ราบรื่นนัก คุณอาจจะได้จอดที่อาณาเขตแปลกๆ และคุณก็จะไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับสิ่งแปลกๆหรือเปล่า เพื่อนร่วมงานของคุณบางคนพยายามลองแล้ว และมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ลองดูเงาพวกนั้นสิ แม้ว่าคุณอยากจะบินในตอนกลางคืน ตอนที่วิสัยทัศน์ไม่แยกมากนัก แต่ก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีอยู่ดี ดูสิ คุณได้รับการนำทางจากแลนด์มาร์คต่างๆ ตอนวางแผนเส้นทางของคุณ ภูเขาข้างหน้านั้นดูคุ้นเคย แต่คุณยิ่งเข้าใกล้มันมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณทำผิดพลาดมากขึ้นเท่านั้น และไม่ใช่ว่าอากาศจะดีสักเท่าไหร่ด้วย ดังนั้นคุณจึงหยุด และจดหมายที่คุณขนส่งอยู่ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปขนส่งด้วยรถไฟที่สามารถขับได้ตลอดทั้งคืน หลังรุ่งสาง ก็ถึงเวลาที่นักบินอีกคนหนึ่งจะพาพวกมันขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้งเพื่อเร่งดำเนินการ การทดสอบทั้งหมดนี้ใช้เวลานานกว่าที่ควรสำหรับการส่งจดหมายไปทั่วประเทศ และผู้คนก็รออยู่ที่หน้าประตูบ้านพร้อมกับกอดอกและทำหน้าไม่พอใจ เรดาร์ยังไม่ปรากฏในตอนนั้น ทีนี้จะเอายังไงดีล่ะ จะเป็นยังไงถ้าเราเปลี่ยนสิ่งต่างๆด้วยลูกศรขนาดใหญ่บนพื้น ด้วยวิธีนี้นักบินจะรู้เสมอว่าจะไปทางไหน นอกจากนี้หอคอยจะทำหน้าที่เป็นสัญญาณไฟ ตอนนี้นี่จะเหมือนเป็นการนำทางให้นักบินในเวลากลางคืน และคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาภาพร่างภูเขาเพื่อรู้ว่าอยู่ที่ไหน ลูกศรนั้นเป็นทางยาวตลอดจากนิวยอร์กไปยังซานฟรานซิสโก และมีประมาณ 1,500 ลูกศร หอคอยสูง 15 เมตร และไฟของพวกมันจะหมุนพร้อมกับกระพริบทุกๆ 10 วินาที ลูกศรก็ค่อนข้างใหญ่เช่นกัน มันมีความยาวประมาณ 15-21 เมตร พวกมันถูกทาสีเหลืองสดใส ดังนั้นคุณจะได้เห็นพวกมันชัดเจน ทุกๆ 5-8 กิโลเมตร คุณจะเห็นหนึ่งในสัญญาณลูกศรเหล่านี้ เมื่ออากาศดีคุณจะสามารถเห็นแสงที่มาจากสัญญาณไฟได้ไกลถึง 16 กิโลเมตร และที่ด้านล่างนั้นจะมีไฟอีกชุดหนึ่ง ไฟสีแดงและสีเขียวจะกระพริบเป็นรหัสมอร์ส และนักบินจะรู้ว่านี่คือสัญญาณอะไร สิ่งเลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้น และหนึ่งในเครื่องยนต์ของคุณเสีย คุณเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนี้ และข้างหน้ามีลานลงจอดสำหรับสถานการณ์เช่นนี้อยู่ ทุกๆ 40 กิโลเมตรตามเส้นทางลูกศร คุณจะพบกับลานลงจอดที่อยู่ระหว่างกลางซึ่งมีไฟส่องสว่างหมุนอยู่ ถึงแม้ว่าโดยทั่วไปจะเจอมันได้ไม่มากนัก แต่มันก็มีประสิทธิภาพมากกว่าไฟประเภทอื่นๆ คุณสามารถเห็นพวกมันจากที่ไกลได้ถึง 120 กิโลเมตร แต่เทคโนโลยีนั้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อมาถึงจุดที่ไฟสัญญาณปกติสว่างมาก พวกมันสามารถมองเห็นได้ไกลถึง 64 กิโลเมตร ในสภาพอากาศที่สดใส ด้วยเหตุนี้พวกเขาต้องการหอคอยหนึ่งหลังทุกๆ 16 กิโลเมตร จากนั้นสถานีวิทยุความถี่ต่ำก็เข้ามามีบทบาท นักบินต้องมีเครื่องรับวิทยุ หูฟัง และแผนภูมิ และลูกศรก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว บนเครื่องบินนั้น นักบินจะฟังสัญญาณเสียงเพื่อตรวจสอบว่าอยู่ในเส้นทางหรือไม่ และในไม่ช้าวิทยุก็ช่วยเหลือได้หลายอย่าง คุณมีครบครัน ทั้งคำแนะนำข้อมูลสภาพอากาศ และแม้แต่สัญญาณวิทยุบีคอน ด้วยการสื่อสารรหัสมอร์ส นักบินจะไปทางขวาเมื่อได้ยินเสียงรหัสของมัน และจะหันไปทางซ้ายหากพวกเขาได้ยินรหัสอื่น โทนเสียงที่สม่ำเสมอหมายความว่า พวกเขาสามารถบินตรงไปข้างหน้าได้ แม้ว่าบางครั้งภูเขาจะสะท้อนสัญญาณวิทยุ และมันจะทำให้นักบินไปสู่เส้นทางที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงก็ตาม แน่นอนว่าสิ่งนี้จะทำให้เครื่องบินไปติดอยู่ที่ไหนสักแห่ง โลแรนหรือการนำทางระยะไกลทำให้ประสานตำแหน่งของนักบินได้ดีขึ้น สถานีเหล่านี้ถูกสร้างไว้ทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิก สองสถานีที่ต่างกันจะถูกสร้างห่างจากกัน ซึ่งจะส่งสัญญาณในเวลาเดียวกัน และด้วยความช่วยเหลือจากอีกสองสถานีที่ปล่อยสัญญาณเหมือนกัน คุณก็จะสามารถรู้ตำแหน่งของเครื่องบินได้ นี่คือการทำงานของ 4 สถานี โลแรนมีจุดอ่อนขนาดใหญ่ นั่นคือพายุไฟฟ้า พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเครื่องบินอยู่กลางพายุ มันก็จะเหมือนกับว่าเครื่องบินนั้นไม่เคยมีอยู่ สัญญาณลูกศรสุดท้ายหายไปในปี 1973 เท่านั้น มันอยู่นานมาก แต่วันนี้คุณก็จะยังสามารถเห็นลูกศรบางส่วนจากตอนนั้นได้ พวกมันไม่ได้ถูกทาสีเหลืองสว่างอีกต่อไปแล้ว มันก็แค่ลูกศรคอนกรีตธรรมดาขนาดใหญ่ พวกมันส่วนใหญ่นั้นหายไปในขณะพัฒนาบางเมืองในสหรัฐอเมริกา มันมีลูกศรที่อยู่ทางตะวันตกของฟินิกซ์ รัฐแอริโซนา มันคือสัญญาณ Beacon 33 ของ LA ไปยังฟินิกซ์ LA ลูกศรหายไป แต่ส่วนหนึ่งของหอวิทยุยังคงอยู่แม้ว่าจะอยู่ในสภาพไม่ดีก็ตาม มันมีอยู่ประมาณ 10 แห่งในแคลิฟอร์เนียและที่เหลือก็กระจายไปทั่วประเทศ แต่ผมขอข้ามไป 2-3 ปีก่อนลูกศรและวิทยุก่อน ราวปี 1910 ตอนที่นักบินจะบินโดยการนำร่องเท่านั้น พวกเขาจะจัดทำเส้นทางโดยขึ้นอยู่กับแลนด์มาร์คสำคัญ พวกเขาจะกล้าบินในเวลากลางวันเท่านั้น และไม่ได้อยู่ในระดับความสูงด้วย อย่างไรก็ตามในทศวรรษที่ 1920 พวกเขาเริ่มบินในตอนกลางคืนและถึงขนาดบินไปไกลกว่าที่เคยด้วย แต่เนื่องจากแลนด์มาร์คแทบจะไม่สามารถระบุตำแหน่งในเวลากลางคืนได้ พวกเขาจึงเริ่มใช้การนำทางจากท้องฟ้า พวกเขาพยายามอ่านดวงดาวเพื่อรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน พวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากเครื่องมือบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้ผลมากนักเพราะพวกเขายังคงหลงทางบ่อยอยู่ดี ความปั่นป่วนของอากาศก็เป็นตัวขัดขวางเช่นกัน เพราะแทนที่จะอ่านดาวดวงหนึ่ง พวกเขามองไปที่ดวงดาวอื่นที่แตกต่างออกไปซึ่งเป็นดวงดาวที่ผิด เมื่อไม่มีมลวะทางแสงและจำนวนดาวมากเกินกว่าจะนับได้ มันจึงง่ายมากที่จะหลงทางบนท้องฟ้า การที่เครื่องบินอยู่สูงเพราะปีกของมันมีรูปร่างเพื่อทำให้อากาศเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าด้านบนของปีก และเนื่องจากอากาศเคลื่อนที่เร็วขึ้น แรงจึงลดลง นั่นหมายความว่าส่วนบนของปีกนั้นมีแรงกดน้อยกว่าด้านล่าง ความแตกต่างนี้ช่วยยกปีกและเครื่องบินขึ้น การหมุนเครื่องบินเป็นงานของปีกแก้เอียง คุณลดปีกแก้เอียงบนปีกที่คุณต้องการให้สูงขึ้น และคุณยกปีกแก้เอียงบนปีกที่คุณต้องการให้มันต่ำลง การควบคุมหัวขึ้นลงเป็นสิ่งที่ทำให้เครื่องบินขึ้นและลงเมื่อปีกเสริมส่วนหางเครื่องบินจะได้รับการปรับโดยนักบิน หากลดระดับมันจะทำให้หัวเครื่องบินตก และหากยกขึ้นจะทำให้หัวเงยขึ้น การควบคุมการส่ายหัวของเครื่องบินนั้นเป็นงานของหางเสือ เมื่อมันถูกหมุนไปด้านหนึ่ง มันจะเคลื่อนไปทางซ้ายหรือขวา และจมูกของเครื่องบินก็จะชี้ไปในทิศทางเดียวกับหางเสือเสมอ ครั้งต่อไปที่คุณอยู่บนเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ คุณสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเครื่องบินได้ด้วยตัวเอง แล้วรู้ว่านักบินกำลังทำอะไร แต่ก็ไม่ได้รู้ไปซะทั้งหมดหรอกนะ เพราะมันมีกลไกและระบบที่ซับซ้อนมากมายในห้องนักบินที่อยู่ด้านหน้าคุณ และหากคุณอยากรู้วิธีการทำงานของพวกมัน อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องลงทะเบียนเรียนในสถาบันการบินแล้ว บางทีวันหนึ่งคุณอาจจะบินได้เร็วพอที่จะทำลายกำแพงเสียงก็ได้ นักบินที่ทำเช่นนี้ได้จะต้องทำลายคลื่นเสียงที่อยู่ด้านหน้าและรอบเครื่องบิน อากาศจะรวมตัวกันและบีบอัดหน้าเครื่องบิน สิ่งนี้จะก่อให้เกิดคลื่นกระแทกที่เครื่องบินจำเป็นจะต้องผ่านไป และเมื่อมันผ่านไป มันจะส่งเสียงดังมาก โซนิกบูม มันเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของความกดอากาศ คอนคอร์ดเป็นเครื่องบินพาณิชย์ที่แพงเกินไปสำหรับคนทั่วไป มันไม่เพียงแต่ทะลุกำแพงเสียงเท่านั้น แต่ยังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเสียงถึง 5 เท่า